ครับไฮโลเจ้ามือขั้นเทพครับนำเสนอ ลูกใสนะครับ ใน 4 เม็ดจะมีลูกนิ่ม หรือลูกยางอยู่1เม็ดครับก็คือลูกนี้นะครับ นี่ครับสีสันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ สีเหมือนกันนะครับ กดได้นะครับ กดได้เสียงเงียบมากนะครับ ทั่วจานนะครับตัวนี้จะเป็นทั่วจานนะครับ ตั้งไหนก็กดได้หมดครับ เอี่ยวได้หกได้ครับ เอี่ยวได้หกได้ครับ เนี่ยตัวนี้อยู่ทั่วจานนะครับ เล่น4 2เอี่ยวก็ได้นะครับ4 2เอี่ยวได้นะครับ เล่น4 2เอี่ยวก็ได้นะครับ กดหกกดเอี่ยวนะครับทั่วจานนะครับตัวนี้ ร้านเจ้ามือขั้นเทพขายอยู่ที่ 9,000 นะครับ ท่านสนใจก็ทักมานะครับ1ชุดจะมีอยู่4เม็ดนะครับ ลูกยาง1เม็ดนะครับแต่สีสันสวย เหมือนกันเป๊ะนะครับ ครับตัวนี้อยากได้ไป กดเล่นนะครับใครเครียดนะครับก็ทักมานะครับ เบอร์โทร ID อยู่ด้านล่างนะครับแต่ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเพราะว่า ผิดกฎหมายนะครับอาจถูกดำเนินคดีได้นะครับสนใจทักมาก็ไปกดเล่นดู เจ้ามือขั้นเทพขายให้ถูกๆครับ